เอาเอามากอดหน่อยเร็วกอดหน่อยพี่เมย์รถยังไม่จอด กอดหน่อยเออเอ้าหันหน้ากล้องไปทางอื่นอีกต่างหาก
ไปโน่น
เอออ้าวพี่เมย์ส่งพี่เมย์ขึ้นรถแล้วไปโรงเรียนนะคะเช้าวันจันทร์ค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ โนดโนด มายืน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  ผู้นี่ก็เกาะเป็นปิงเลยพี่น้องเกาะเป็นปิงเลยเบิ่งโอ้ย ปิงหน่อย เออฮะ
ใครเป็นปิงเลยนะ
เนี่ยอืม นี่ <laughs> ปิง
ตื่นมาทำไมเนี่ยแต่เช้า
มีบ่มีประโยชน์
อย่างอ่ะ
ไหนขี่หลังโอ้ยนี่ก็ลิงแล้วบานนี่ ขี่หลังก็เป็นลิงแล้วนี่
หลังอีกแล้ว
โอ้ยมันน่ะ นี่แหละหมู่บ้านนี่ไปก็ขี่หลังขี่หลังไปฮอดพุ่นก็เกี่ยวกับบ้านกับบ้านเลยบ่ได้เลขนำเพิ่น <laughs> พระเจ้าได้เลขแตกถืดๆบ่ถือแต่เสาไฟฟ้า <laughs> กับคันหัว <laughs> ถ้ายายนี่บ่ได้แอมอีหยังนำหมู่ดอกบ่มี บ่มีอีหยังเล่นนำหมู่ดอกเบิ่งเนี่ยหลานน้อยไปไสก็ยากพี่น้องเบิ่งเนี่ยเออ
ก็ยังว่า
เอออืม
ถามกับพี่มี
อืม
ไอ้นี่ไปได้เว้ย
ไปแล้วก็กลับมันเด้
ก็เห็นมา
เออเอาแนวกินเอาหยังไปนี่น้ำเพิ่นแล้วหนึ่งข้าวเหนียวไปกับป่นปลา อืม
แต่ว่ามันเฝ้ามันยากหลานเอ้า พ่อแม่มันเด็กว่า
พอมันตัดหญ้านี่ตัดหญ้าสนามนี่
ก็ว่า เออ ว่ามาอันมาเบิ่งว่าพ่อแม่มันละพ่อแม่มันก็อยู่อืม
แม่มันก็ไล่สดขายของอืมมันก็บ่อยากอยู่นำแม่เพิ่นอีกเด้บาดนี้พี่ว่าเบิ่งดูนี่จั่งซี้แล้วเนี่ย
เลย ว่าเอ้า มึงบ่มานั่งน้ำหมู
นางไปนางแล้วหลานเขียวอืม โอ้ยอ่อนซ้อนหลายหั่นดอก อ่ะสวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับผม
แม่หาปัง
สวัสดีครับกลับบ้านเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่พี่แดงแค่มานั่งนี่ก็กลับบ้านเห็นบ่นี่ <laughs> โอ้ยไปใส่บ่ได้น้ำมูดอกหนูน่ะอืม เออไปเข้าบ้านถ้างั้นเข้าบ้านฝนก็จะตกว่าจะไปเก็บเสื้อผ้ายายมาซักได้มื้อนี้ เออจะไปเก็บเสื้อผ้ายายมาซักฝนก็สิตกอีกติพี่น้อง พี่น้องป้องปายอืม อืมไปดูตรงสิเดินสำรวจสิตรงป้าป้าตัดหญ้าเมื่อวานนี้ อืม สำรวจกันนะ อืม
เกี่ยวว่า
เห็นไหมเอาเดินเดินสิเดินสำรวจสิเอาเดิน เออตรงเนี้ยเห็นไหมป้าป้าตัดหญ้า แปนเอิดเติดเลยพี่น้อง ลูกชายตัดหญ้า ดูแลสนาม หม่องจอดรถให้เข้าเจ้าเนาะจ้ะ สะอาดสะอ้านตัด ตัดทุกเดือนทุกเดือนเออมาหน้าฝนขันบ่เท่บ่มาหยังนี่กะ ว้ายตัดประจำแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ฝนฝนก็สิปล่อยๆลงมาอีกแล้วตัดแล้วถือฝนก็แห้งแต่สิขึ้นไว้เนาะหญ้า โอ้ยหม่องจอดรถ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะท้องฟ้าโปร่งใสค่ะ โปร่งใสแบบฝนจะปล่อยๆค่ะ ทีหลังเธอไม่ต้องมากับย่านะ โอ้ย เอายืนก่อนไหมอะย่าจะกลับบ้าน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาถือเอาของ โอ้ยเกาะดีๆโอ้ย โอ้ย เอออ่ะ ดึงผมย่าย่าเก็บ โอ้ยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวย่าไปเอาถ้วยก่อนถ้วยอยู่โต๊ะนู่นเดี๋ยวหมามันคาบ เดี๋ยวไอ้โนดมันคาบนู่นเห็นไหมถ้วยชามใส่บาตร เดี๋ยวใช่ไหม เออเดี๋ยวไอ้โนดมันจะคาบของเรา น่ะมาแล้วเห็นไหม พูดปุ๊บมันมาเลยอะ มันจะคาบถ้วยไหมนะ พูดปุ๊บมันมาปั๊บเลยไอ้โนดอะเห็นเนี่ย มันจะคาบไหมเนี่ย ฝนกับชีโต๊กแล้วพี่น้อง คืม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  ส่งหลานไปเรียนละ ท้องฟ้ากะมืดอึมครึม คันที่ตกกะตกลงมาแห้งๆโลด บ่ให้มันร้อนมันเอา เช้าวันจันทร์พี่น้อง เตรียมของเตรียมหยังให้ลูกหลานไปโรงเรียนแล้ว เตรียมของใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว มึงแล่นมาขี่ใส่หน้าบ้านคนเราก็แล่นกลับเนาะ โอ้ย อืม รีตาเบิ่งละ โอ้ยใส่บาตรหยาดน้ำ สาธุเด้อผู้ขาสุวรรณีวงศ์ศรีแก้วใส่บาตรหยาดน้ำหาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว หาปู่พิล่ายาบาง พญายอนอ่อนพญายันดา โนกิตตา ผู้ขาสุวรรณีวงศ์ศรีแก้วเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปหา ผู้ทั้งปวงมิตรเพียรมิตรสหายที่ได้ตั้งใจทำหรือบ่ได้ตั้งใจทำพวกผีบ่มีบาดผี สักเซพเนจร มารับส่วนบุญส่วนกุศลนี่เด้อได้รับแล้วก็จะมาของแข่งของคาลูกหลานผู้ขาเปิดทางเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทอง เงินทองไหลมาเทมาหาลูกหลานผู้ขาเด้ออย่าให้เขาทุกข์เขายากอย่าให้เขาลำบาก ให้เขาห่างเขามี ให้เฮงเฮงปังปังให้ลำลำรวยรวย ทรัพย์สินเงินทองให้ไหลมาเทมาเสนียดจังไรก็จะมากำมากายเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่สิ่งดีๆเขามาหาลูกหลาน กินบ่บกจกบ่ลง ให้ลูกหลานผู้ขาไปใส่ไปไกลไปไกลก็ให้ไปดีมาดี ไปของมางาม เดี๋ยวย่าเอาขึ้นไปเก็บก่อนนะคะ หลานหน่อย ตื่นขึ้นมาบ่มีเวียก เว้ายากก็มู น้องเอ้ย ขึ้นห้องไหมคะ ขึ้นห้องก่อนไหม ขึ้นห้องหนูกินข้าวเลยไหมคะ อ่า ไม่กินข้าวเหรอเนี่ย เดี๋ยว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 วางก่อนเออ เดี๋ยวเดี๋ยวย่าปิดพัดลมก่อน กินไหมข้าว อร่อยกินไหม กินไหม รักย่าไหมครับรักย่าไหม รักย่ารักมากไหม อืม โอ้ รักมากแค่ไหนรักมากแค่ไหนรักย่า รักมากแค่ไหนคะ รักมากแค่ไหน รักแค่ไหนอย่าพึ่ง <laughs> ยังไม่ยังไม่ได้บอกเลยบอกเพื่อนๆก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว อืมอุ้ยหนา กดไลค์กดแชร์บอกก่อน เดี๋ยว กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ย่านีหน่อยนะครับเออย่าตีญา เนี่ยมีเพื่อนดูเยอะแยะเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม มาดูคนหน้างอปลาทูแม่กองหน่อยครับ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดชม ให้ยานี่หน่อยเนอะค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับกล้องก่อน เอาเว้ย